สวัสดีครับ
นี่เรามาซ้อมมวยกันนอกสถานที่นะครับ
อู้
กลางทุ่งนานะครับ อ่ายืดเลยยืดเลย
ก้อนเมฆ หรือมันคือจรวดของนาซา
น่าจะใช่นะ
ว่ามันคือจรวดของสองเอกปี
อ่าเปลี่ยนข้างครับ เปลี่ยนข้างครับ การยืด การยืดกล้ามเนื้อนี่ทำเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไรลูก
ความแข็งแกร่งครับ
ความแข็งแกร่ง
กับเหรียญทองโอลิมปิกครับ
โอลิมปิก โอ้โห
ดูผู้เจครับมันดื้อมากเลย
เปลี่ยนเปลี่ยน
ผมทำ ผู้เจมันดื้อมากเลย
เปลี่ยนท่า ดันคางขึ้นไปนะครับ อ่าเปลี่ยน การยืด กล้ามเนื้อนะครับ เดี๋ยวโค้ชจะบอกให้ฟังว่ามันมีประโยชน์ยังไงก็คือ จะช่วยลดอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็เป็นการเตรียมร่างกายเพื่อจะให้พร้อมในการฝึกซ้อมนะครับ
แล้วผมอยากกับคุณ บีบอย
เปลี่ยน
ขอห้าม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 ดูคลิปนี้นะครับ
ต่อไปจะ
มันมีคนตกจากผม <laughs> คนนี้คนนี้คนนี้ค่ะคนนี้
ต่อไปจะเป็นการวอร์มนะครับ
คนนี้ เริ่มเลยนะ
สไลด์สไลด์สไลด์ มา มาเร็วมาเร็ว ย่อเข่านิดนึง
ทำไมต้องย่อ
แล้วก็เปิด ส้นเท้านะครับ ให้น้ำหนักตัวอยู่กึ่งกลางนะครับ แยบนะครับออกไปก้าวไปแยบ แยบก่อนนะครับฝึกแยบก่อนมือป้องกันตัวป้องกันหน้านะครับ
หนึ่ง
อ้าวกลับมา อ่าหนึ่ง
หนึ่ง
อ่ากลับมา หนึ่งนะครับ
หนึ่ง
ต่อไป หัดที่สองนะครับ หัดที่สองคือเราแยบออกไปปุ๊บนะครับ
หนึ่ง
หัดสองตามนะครับ สองนะครับ
สอง
แขนนี้ ป้องกันลำตัว แล้วก็ป้องกันใบหน้านะครับอ้าวกลับมาอยู่ที่เดิมนะครับ หนึ่งนะครับสองนะครับ กลับมาอยู่ที่เดิม
หนึ่ง
สอง
สอง
หมัดนี้ที่สองหมัดนี้สอง ป้องกันคางด้วย
ทำผิดแล้วนะ
จะสอนแต่คนอื่น หัวตรงๆเออหัวตรงๆมือดีๆลูก
เออใช่ป่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
อ่ามือป้องกันคาง อ่าหนึ่งค้างไว้ก่อนอ่าสอง อ่าที่สอง
หนึ่ง
อ่าสองตาม
สอง
เออดีมากอ่ากลับมาคืน
หนึ่ง
อ่าป้องกันคาง สอง
สอง
อ่ากลับมาเหมือนเดิม เอา อีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง
หนึ่ง
มือมือมือ เอาไหมหนึ่ง
หนึ่ง
สองกลับไปอ่า
สอง
กลับมาเหมือนเดิมแบบนี้เหมือนเดิมหนึ่ง กลับมาเหมือนเดิมหนึ่ง
หนึ่ง
มือ
เอ้ย
เอาไหม
หนึ่ง
อ่าสอง
สอง
สองกลับไปเหมือนเดิม กลับมาท่าเดิมอ่า อ่าเตรียมตัว หนึ่ง
หนึ่ง
อ่าสองอ่ากลับมา
สอง
อีกห้าครั้ง
โอเคอันนี้หนึ่งแล้ว
อ่า
อันนี้
หนึ่ง
อันนี้ก็
หนึ่ง
หนึ่ง
อ่าสอง
สอง
อ่าสองแล้ว เอาไปหนึ่ง
หนึ่ง
อ่า
หนึ่ง
สอง กลับไปอ่า
สอง เอ่อ
หนึ่ง
หนึ่ง
กลับไปสองอ่ากลับไปสี่แล้ว
สอง เสร็จแล้วคนนี้ก็
กลับไปหนึ่ง
หนึ่ง
อ่าสอง
สอง
โอเคพักก่อนหนึ่ง
หนึ่ง
อ่า
สอง
ดีมากกลับไปอ่า ตัวแมงหนึ่ง
หนึ่ง
สองอ่า
สอง
กลับมาเหมือนเดิมต่อยเสร็จ สเต็ปกลับมาเหมือนเดิมอ้าว หนึ่ง
หนึ่ง
อ่าสองโอเคกลับมา
สอง หนึ่ง
กลับมาก่อน
หนึ่ง
กลับมายืนเหมือนเดิมก่อนอ่าต่อไปหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สองดีมากกลับขึ้นเลย กลับเลยอ่าสเต็ปกลับมาอ่า ฮึบหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
กลับขึ้นอ่าดีมาก แบบนี้นะ หนึ่ง สองกลับมาอ่า หนึ่งสองกลับมาอ่าเอาใหม่ดิอ้าวหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
อ่ากลับมาดีมากอ่าถอยกลับมาเหมือนเดิมอ่ามือ กาดเหมือนเดิม เป็นไรอีกห้าครั้งอีกห้าครั้ง
หนึ่งครั้งแล้ว
หนึ่งครั้งแล้วอ่าเต็มตัว หนึ่ง
หนึ่ง
สองกลับมาสเต็ปกลับมาสเต็ปกลับมาเออหนึ่ง
สอง หนึ่งแล้วเหรอ
อ่า
เอาไป
ออกหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
เย็บอ่าสอง
สอง
อ่ากลับมา
สองแล้ว
สองแล้วอ่า อยู่ในใจ ฮึบหนึ่ง
หนึ่ง
ต่อเนื่องเลยฮึบ
สอง
อ่ากลับไปอ่า ฮึบ
เออฮึบ
ออกเลย
หนึ่ง
อ่า
สอง
สองอ่า
สี่แล้ว
อ่าฮึบ
ฮึบ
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 ได้เลยฮึบ
ฮึบ
หนึ่ง
ฮึบ
สองโอเคสเต็ปกลับมาดีมากดีมาก bye bye ด้วย
บ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์ช่องนี้ด้วยนะบ๊ายบายบ๊ายบาย